แต่งหน้าง่ายๆใน สิบ นาทีตามสไตล์แม่โบคุณแม่ขอมาแม่โบก็จัดให้ค่ะคุณแม่ค่ะหน้าสดก็คือหน้าผีกันมาเลยค่ะคุณแม่คะอันดับแรกนะคะ เราก็ทามอยเจอร์มอยใจอะไรก่อนเนาะและอันนี้ก็คือเป็น step ของการทากันแดดกันใจนะคะ ก็โบกสะบัดลงไปเลยนะคะ คุณแม่สองข้อนิ้วจ้าเพื่อที่รังสีใด ๆนะคะ จะไม่เข้ามาทำร้ายหน้าของเราเนาะ จากนั้นก็มาลงรองพื้นนะคะ เพื่อให้ใบหน้านะนะคะ มีความ bright ยองใหญ่ขึ้นมาหน่อยเนาะก็ใช้รองพื้นนะคะของ L'Oreal นะคะเนาะแล้วก็เทใส่มือนะคะ แบบนี้แหละแล้วก็เอาฟองน้ำนะคะ มาแทบๆๆแบบนี้นะคะ ก็ค่ะสะบัดแขนโบกนะคะ ที่หน้าเลยจากคุณแม่ค่ะเกลี่ยนะคะ ให้มันแบบเออทั่วหน้าเนาะแล้วก็ทำสีหน้าแล้วก็สีคอนะคะ ให้มันเป็นแบบอ่าสีใกล้เคียงกันนิดนึงนะคะ ด้วยเอออะไรก็ไม่รู้นะคะเนาะคุณแม่ก็คือทาค่ะทงไปที่คอนะคะ คุณแม่ค่ะมันก็จะได้มีความที่แบบขาวผ่องยองใยขึ้นมานิดนึง step ต่อไปนะคะ ก็คือเอาทิชชู่ทิชใจนี้นะคะซับที่ใบหน้านะคะ เพื่อดูดซับ makeup ส่วนเกินนะคะ แล้วก็ความมงความมันนะคะ ออกจากใบหน้าเขาบอกว่ามันจะได้แบบมีความ makeup ติดทนอะไรประมาณนี้ค่ะคุณแม่คะก็คือทำตามเขาเนาะจากนั้นนะคะก็จะเซตรองพื้นนะคะ ด้วยแป้งโปร่งแสงเออละมั้งเนาะของ บี เอส ซี ใช่ไหมก่อนอ่ะก็คืออ่าใส่ลงไปประมาณนี้ค่ะคุณแม่ค่ะก็คือกะเอาอะค่ะว่าหน้าเราอ่ะมันประมาณเท่าไหร่นะคะ ก็เราก็เอาแปรงมั้งอันนี้เขาเรียกแปรงเนาะคุณแม่เนาะแล้วก็คือ เนี่ยค่ะแถบๆลงไปที่ใบหน้าให้ทั่วทั้งใบหน้าประมาณนี้ค่ะ จากนั้นนะคะก็ปัดพวงแก้มนิดนึงนะคะ ให้มันมีความแบบออร่าออใจนะคะ ด้วยสีออกแบบพีชพีชนิดนึงนะคะคุณแม่ก็ยิ้มนิดนึงเนาะจะได้เห็นพวงแก้มพวงใจนะคะ แล้วก็แถบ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 ลงไปนะคะเนาะซึ่งความเด่นของสีนั้นก็คือแล้วแต่ความชอบเลยนะคะ เราก็จะเอาเออประมาณนี้แหละค่ะคุณแม่ค่ะแถบลงไปเนาะ จากนั้นนะคะก็จะมาทาสีเปลือกตานิดนึงแล้วกันนะคะเนาะซึ่งเวลาที่เราอะค่ะทาสีเปลือกตานะคะ เราก็จะเอาสีที่แบบสว่างนะคะ มาไว้ตรงบริเวณหัวตาก่อนเออนะคะ แปรงไม่ใช้มืออย่างเดียวเลยนะคะ ก็แถบแถบแถบลงไปนะคุณแม่ก็เขาเรียกอะไรอะเกลี่ยมั้งอะเกลี่ยนะคะ ให้มันมีความที่แบบเออฟูง <laughs> ประมาณนี้ค่ะคุณแม่คือฉันก็ไม่ใช่สาย beauty บิวใจอะเนาะฉันก็พูดไปตามที่ฉันเข้าใจนะคะคุณแม่ค่ะจากนั้นฉันก็เอาสีที่แบบเข้มนิดนึงเนาะก็มาทำทาตรง หางตาไหมก่อนอ่าโอเคนะคะ หางตานะคะ แล้วก็แบบเออเกลี่ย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 ให้มันแบบโอเคค่ะคุณแม่ <laughs> แล้วก็ตรงกลางตานะคะ ก็จะใช้สีออกโทนแบบสว่างนิดนึงนะคะ ให้มันมีความที่แบบตัดกันอะไรการมองไปจะได้มีความแบบมิติมิใจอะไรประมาณนี้ค่ะคุณแม่อ่าเสร็จแล้วหนึ่งข้างนะคะ อีกข้างนะคะ เราก็จะมาทำเหมือนเดิมเลยค่ะคุณแม่ค่ะมายมกเหมือนเดิมเลยนะคะ อีกตาอีกข้างจ้างานตาก็คือได้แล้วนะคะ ทีนี้นะคะ เราก็จะมาทำให้แบบมีความพุ่งของจมูกละกันเนาะอ่าโดยการที่เราอ่ะใช้สีน้ำตาลนะคะ ที่แบบมีความเข้มสีด้านๆนิดนึงนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะคุณแม่ทาไปนะคะ ตรงปลาย สันจมูกใช่ปะอ่าแล้วก็ไล่ขึ้นมาไล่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 นะคะ ให้มันมีความที่แบบ อ่าดูแล้วโอ้โหนะคะ คือไปเสริมดั้งมาก่อนอะไรก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะแม่ด้านข้างสันจมูกได้แล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะทำให้แบบจมูกมันมีความพุ่งมิติมาก่อนนะคะ โดยที่ใช้สีที่ออกแบบไฮไลท์ไฮไลท์นิดนึงนะคะเนาะก็มาทานะคะ ตรง สันจมูกละกันอ่านี่นะคะ มันก็จะพุ่งออกมาแบบนี้เลยค่ะคุณแม่คะ แล้วก็จะเพิ่มมิติมิใจนะคะ ให้กับตัวตรง ปากแล้วกันนะคะเนอะแล้วแล้วก็เนี่ยค่ะ คือทับแถบแถบแถบไปประมาณนี้ค่ะ มันก็จะได้แบบดูแบบเฮ้ยอะไรก่อนเกิดขึ้นอ่ะทีนี้นะคะก็คือเดี๋ยวเรานะคะก็จะมาทำให้มีลูกผมเกิดขึ้นเนาะเนื่องจากว่าหัวเถิกมากแม่นะคะแล้วก็เลือกนะคะ เอาเป็นอายแชโดว์นะคะ สีออกน้ำตาลเข้มๆนิดนึงละค่ะ ก็มาโปะโปะโปะนะคะเนาะตรงไรผมเออจากนั้นนะคะ ก็เป็นงานคิ้วนะคะ เราก็จะเขียนคิ้วนิดนึงนะคะ ก็วาดเลยค่ะคุณแม่คะโค้งมาอย่างไรนะคะ ก็คือวาดไปเลยจ้าตั้งแต่หัวคิ้วนะคะ กลางคิ้วแล้วก็ปลายคิ้วค่ะคุณแม่ไปเลย เวลาที่เราเขียนคิ้วนะคะ เราก็จะเหลือหัวคิ้วไว้นิดนึงนะคะ แล้วเราก็จะใช้แปรงค่ะ blend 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 นะคะ ให้หัวคิ้วนะคะ ดูแบบ ดูบางสีอะบางเออไม่รู้เขาเรียกอะไรแหละ แต่คือมันจะเป็น feel ที่แบบว่าหัวคิ้วบางนิดนึงแล้วเรานะคะก็จะทำให้หัวคิ้วนะคะ มันมีความตั้งฟูนะคะ โดยการใช้เออ มันน่าจะเป็นในผลิตภัณฑ์ที่ทำให้แบบคิ้วตั้งอะค่ะคุณแม่คะนะคะ ก็แล้วก็มาปัดแบบนี้เลยนะคะ เล็งไปเลยอยากให้แบบฟูขนาดไหนนะคะ ก็ปัดปัดปัดไปเลยค่ะ แล้วก็จะ setting นะคะ ตั้งแต่ตรงกลางคิ้วจนถึงปลายคิ้วนะคะ คือเหมือนแบบให้น้องแบบอยู่ทรงมากขึ้นประมาณนั้นนะคะ คุณแม่คะก็เออนะคะ <laughs> ก็ ก็วาดมาเลยอะค่ะ คุณแม่แบบนี้เลยนะ เห็นความต่างของคิ้วสองข้างเราก็จะมาเขียนคิ้วนะคะ กับอีกคิ้วอีกข้างหนึ่งเลยค่ะ เมื่อได้คิ้วเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมากรีดอายไลเนอร์ค่ะ คุณแม่คะเราเนาะก็จะกรีดอายไลเนอร์นะคะ โดยเริ่มกรีดจาก หางตาก่อนนะคุณแม่แล้วก็ชอบความที่แบบว่าจะต้องแบบกรีดนะคะให้มันมีความที่แบบเชิดขึ้นแล้วก็ยาวๆนิดนึงเนาะแล้วก็อ่ะเลงและกรีดเลยค่ะ หางเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มนะคะ เขียนตั้งแต่ตรงหัวตานะคะ ไปบรรจบกันนะคะ ที่ ปลายหางตาอายไลเนอร์เนาะ ได้อายไลเนอร์หนึ่งข้างแล้วนะคะ ก็ตาอีกข้างหนึ่งก็เขียนเหมือนกันเลยค่ะ คุณแม่คะไปเลยจ้า เดี๋ยวเรานะคะจะมาเขียนตรงใต้ตานิดนึงแต่ว่าเราอะค่ะจะเขียนตั้งแต่ตรงกลางตานะคะ ไปตรงหางตานะคะ ให้มันดูแบบ มีมิติมีใจเนื่องจากว่าเป็นคนขนตาล่างน้อยนะคุณแม่ค่ะ ก็จะต้องทำให้มันดูมีอะไรก็ แล้วเรานะคะก็จะมาทำ dolly eye นะคะ โดยที่เราก็จะใช้ dolly eye นะคะ ตรงด้านที่เป็นสีน้ำตาลนะคะ มาเขียนก่อนเวลาที่เราจะเขียน dolly eye นะคะ เราก็อาจจะแบบยิ้ม <laughs> กรุบๆนิดนึงนะคะ ให้เห็นว่าแบบเออ dolly eye ฉันอยู่ตรงไหนก่อนนะคะ แล้วก็ลากไปแบบนี้เลยค่ะคุณแม่คะโครง dolly eye เสร็จแล้วนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะทำการที่เติมสีสว่างนะคะ ตั้งแต่ตรงหัวตานะคะ แล้วก็ไปบรรจบกันนะคะ ที่ปลายหางตาค่ะ ได้แล้วค่ะ dolly eye dolly ใจค่ะคุณแม่คะ จากนั้นนะคะก็ทาลิปนิดนึงนะคะ ลิปนี่คือแบบเป็นสีที่ชอบ love มากนะคะเนาะก็คือเป็นสีของ Maybelline นะคะ Vinyl Ink นะคะสี่สิบห้านะคะสี Peachy นะคะเขย่าเขย่าเขย่าแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นก็ละเลงที่ปากเลยค่ะคุณแม่คะคือเขาบอกว่าต้องเขย่าอะนะคะ ก็แบบเขย่าสุดเลยจ้า แล้วก็ปาดลงไปที่ปากเลยค่ะคุณแม่คะ แล้วก็เสร็จแล้วค่ะคุณแม่คะจากนั้นนะคะ เราก็จะล็อกเมคอัพนะคะ ด้วยสเปรย์ล็อกเมคอัพนะคะทางหน้าไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาติดขนตากันนิดนึงนะ ถ้าไม่มีขนตานี่คือเป็นเหมือนแบบกระเทยท่านหนึ่งเลยค่ะคุณแม่คะก็คือเป็นคนที่ชอบติดขนตานะคะ แต่ว่าจะใช้ขนตาแม่เหล็กนะคะ ก็คือแบบนี้นะคะคุณแม่คะพลิกเปลือกตางับลงไปนะคะอุ้ยได้แล้วค่ะ แบบมีขนตามาแบบโอ้โหปังง่ายแบบง่ายเวอร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็แบบปัดนิดนึงเนาะให้แบบเออขนตาเป็นทรงจ้าอะไรจ้า งานหน้าเสร็จเรียบร้อยค่ะคุณแม่คะเดี๋ยวเราไปไดผมกันนิดนึงนะคะ หน้าผมแล้วนะคะ ก็ทาผิวนิดนึงนะคะ ให้มีความที่ใสผ่องยองใยนะคะ แล้วก็ตามด้วยแบบครีมกันแดดด้วยอีกทีนึงนะคะ ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะคุณแม่คะเป็นไงคะแต่งง่ายๆตามสไตล์แม่โบนะคะ ใช้เวลาไม่นานนะคะสิบนาทีนะคะ คุณแม่ก็ลองไปทำตามดูนะคะ คุณแม่คะ